Glau. มาลงเบ็ดมาตึกเบ็ดตึกเบ็ดอยู่ทะเลลาวตัวนี้นะมาแต่ละมือมาจุดนี้แต่บนแม่ทะเลเนาะมามื่อนี้เป็นทะเลเลยมามาืมา่อนี้ฟ้าลมแรงนะ อ่าสุดยอดปลา,าลงมเป็นน้ำแของได้มาไปคืนไปคืนเลยหลุมลนหนาวลงมแท้ลงมมาเดี๋ยวพอได้ครบจากเทือ่อมามาเมื่อ้านี้ Hoa chứ qu không muốn nóng sau hầm của hiệp. Chị hiểm sau hai hầm của hiệp mạo hiểm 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 mạo ผหมานถึงฟ้าสีลมสันใดก็หมานเนาะ <c oughs> ปลาตวที่สอง 3มาິิดๆกว่าปากอ่า บิ๊กๆๆๆๆบิ๊กเลยตัวนี้ก็ได้ป้าลมแห่งป้ากินยัก Hãy nhai ngầm ngầm กินเข้าเราเข้าใจว่ามาันกินมัน ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงละปลาบุกกินละฟ้าลมแห่งพุทธได้ปลาหกเจ็ดตัวจะเซาพอ่าสว,สวยงวยเมื่อกี้ดึงบัาหนึ่งบูยูบุติดยาวมืดพอกันอยู่แก่สิบม,มโนเนาะอื่นอันนี้ก็จะได้กู้เวียดเหมือนละหวังว่ามืออื่นอันฟ้าคือสิบุลม

อื่นลุยต่อมืออ่นสองมือซ้อนเลยเกือบหำดัางแล้วมึงน,นี่ทีแต่พูหำดัางพอได้ปีกพอได้ลับมาแล้ว